สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเหม่งเกษตรกรนอนเว็นนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูน้ำหมักกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าสูตรนี้จะไม่ได้ใช้กากน้ำตาลนะครับแล้วก็หมักระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนก็สามารถใช้ได้นะครับสูตรนี้จะทำให้แตกหน่อแตกดอกได้ดีมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
นี่ครับคุณผู้ชมถังที่เรียงรายอยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับก็เป็นถังที่หมักน้ำหมักสูตรใหม่ไว้นะครับโดยหลักๆขั้นตอนนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ2ขั้นตอนนะครับก็คือ การนำปลาเนี่ย มาหมัก แยกไว้ก่อนนะครับแล้วก็การตัวใช้จุลินทรีย์ตัว คัดสายพันธุ์นะครับตัวที่ไว้ย่อยกัน เร่งการย่อยสลายตัวนั้นนะครับหมักนะครับจะทำในวันเดียวกันนะครับ หรือวันที่ใกล้เคียงกันนะครับขั้นแรกนะครับไปเอาปลามานะครับ ปลาที่ เราจะใช้ก็จะเป็นพวกหัวปลาก้างปลานะครับแต่ตอนหลังเราจะไปได้ปลาทั้งตัวมาเป็นปลานอกน้ำนะครับหรือคุณผู้ชมจะใช้เนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆก็ได้นะครับแต่เน้นที่เนื้อสัตว์เป็นหลักนะครับแล้วก็ให้เน้นที่ไขมันน้อยเพราะไขมันเยอะเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาเยอะนะครับ <coughs> ขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย นำเนื้อสัตว์นะครับมาใส่ถังไว้ของเราจะเป็นสูตรที่ค่อนข้าง อัดนะครับอัดน้ำหมัก อัดใส่ถังไว้เยอะนะครับเราจะใส่ปลาไปประมาณ เกือบ2 ใน 3ของถังนะครับเพราะว่า เราหมักเยอะเราจำเป็นจะต้องใช้ถังเยอะนะครับซึ่งถ้าซื้อถังเยอะๆไหนจะพื้นที่ไหนจะ ถังนะครับแล้วการเคลื่อนย้ายก็จะยากเราจะใส่ไว้2ส่วนนะครับ2 ใน 3ส่วนนะครับ แล้วเอาน้ำตาลทรายแดงนะครับสูตรนี้ใช้น้ำตาลทรายแดงโรยไว้นะครับ3โล4โล5โลแล้วแต่คุณผู้ชมจะมีนะครับแต่ขั้นต่ำอย่างน้อย 2-3 โลนะครับโรยโปะด้านบนไว้นะครับ โปะไว้เพื่ออะไรนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมปลาไม่มีการเน่าเลยนะครับปลาไม่มีการเน่าเลย นะครับไม่เปิดนานนะครับเพราะว่ามีคนนอนอยู่เดี๋ยวกลิ่นจะไปรบกวนนะครับ 7-10 วันแรกมันจะมีกลิ่นปลาได้ค่อนข้างแรงนะครับมีกลิ่นแก๊ส ให้ตัวนี้หายไปก่อนนะครับ หมักทิ้งไว้นะครับหลังจากนั้นประมาณสัก20วัน แล้วให้ไปเอาตัว จุลินทรีย์คัดสายพันธุ์มาใส่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูจุลินทรีย์คัดสายพันธุ์กันว่าทำยังไงนะครับแต่ว่าถังเนี้ย พอคุณผู้ชมหมักไปได้สักระยะแก๊สมันออกหมดนะครับก็ ปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะครับเสร็จแล้ว ค่อยไปเอาจุลินทรีย์คัดสายพันธุ์มาเติมแต่คุณผู้ชมต้องใช้น้ำตาลเยอะนะ ใช้น้ำตาลใส่แดงเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูจุลินทรีย์คัดสายพันธุ์กันครับ คุณผู้ชมครับนี่คือจุลินทรีย์คัดสายพันธุ์นะครับ ก็คือ ตัวที่เอาไว้ย่อยสลายนะครับ หมักในวันเดียวกันนั่นแหละนะครับหรือว่าหมักก่อนใช้อย่างน้อย 15 วันนะครับ ตั้งทิ้งไว้ในที่ร่มนะครับ วิธีการทำนะ หัวเชื้อจุลินทรีย์คัดสายพันธุ์1ขวดนะครับ ตัว ผลไม้ 10 กิโลนะครับ ตัวน้ำ 20 ลิตร ใส่น้ำตาล 1-2 โลโดยประมาณนะครับ สูตรนี้จะเป็นการปรับขึ้นมาจากสูตรเมื่อก่อนจะไม่ได้ใช้น้ำตาลนะ เพราะจุลินทรีย์ตัวนี้ไม่ได้กินน้ำตาลสักเท่าไหร่ แต่ว่าพอใส่เข้าไปแล้วทำให้รู้สึกว่า มันเชื้อมันเดินดีขึ้น กลิ่นที่เวลาเอาไปใช้แล้ว มันน้อยลงนะครับ ก็ให้ใช้น้ำตาลสัก2 กิโลนะครับ เสร็จแล้วคุณผู้ชมหมักทิ้งไว้ 15 วัน จากนั้นคุณผู้ชมก็สามารถนำไปใส่ในตัว ที่เราหมักไว้ตรงนู้นได้นะครับ ก็คือปลานะครับ แต่ถ้าแนะนำก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยใช้อัตราส่วนเดิมเนี่ยขยายอีกรอบหนึ่งซะก่อนนะครับจุลินทรีย์พวกนี้จะขยายได้ประมาณสัก 2-3 ชั้นนะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่แข็งแรง 1 ขวดที่คุณผู้ชมซื้อไปเนี่ย สามารถขยายได้ออกมาประมาณ 800-900 ลิตรเลยนะครับ ก็จะทำให้คุณผู้ชมประหยัดขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อหมักครบ 15 วันแล้วนะครับ แล้วก็จะนำไปเติมในตัว ถังที่หมักปลาไว้คุณผู้ชมก็แค่กรองเอาแต่น้ำกรองในที่นี้ไม่ต้องกรองละเอียดอะไรนะครับ ก็แค่ตักเอาแต่น้ำไปใส่ แล้วเมื่อครบแล้ว ถังนั้นให้คุณผู้ชมหมักไว้ประมาณ 2 เดือน ก็สามารถนำไปใช้ได้ครับ แล้วก็ตัวผลไม้ที่ใช้ คุณผู้ชมจะใช้ผลไม้อะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าแนะนำก็คือสับปะรด ครับช่วงหน้าฝน ถ้าไปดูตามตลาดใหญ่ๆเนี่ยสับปะรดเขาจะเน่าง่าย เราไปหาช่วงนั้นก็จะได้ราคาถูก แล้วก็จากที่ทดลองในฟาร์มนะครับ ก็ มะละกอนะครับ ตอนนั้นมะละกอพี่ตั้มเยอะมากพี่ตั้มก็เอามาหมักนะครับ ปรากฏว่า เอนไซม์หรือยางในมะละกอเนี่ยทำให้ ตัว เวลาเอาไปย่อยปลานะครับ ย่อยได้ดีมากได้เร็วมากนะครับ ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำนะครับ หรือนะครับถ้าบ้านใครมีผลไม้เช่น มะเฟืองอย่างนี้คือมะเฟืองนะครับ เหลือทิ้งไม่ได้ใช้นะครับ ก็เอามาหมักได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูถังที่หมักกันแล้วใช้กันแล้วเป็นยังไงนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือถังที่เราเติม จุลินทรีย์คัดสายพันธุ์ลงไปแล้ว ย่อยเกิน 2 เดือนไปแล้วนะครับ สามารถตักได้นะครับ ตักไปใช้ได้แต่ว่า ข้อดีของการหมักแบบนี้นะครับ มันไม่ใช้กากน้ำตาลนะครับ ก็จะไม่มีสารพิษอื่นๆหลงเหลืออยู่นะครับทำให้ใช้ได้รวดเร็ว ย่อยสลายเร็วเนื่องจากจุลินทรีย์คัดสายพันธุ์ที่เราเอามาใช้นะครับ มันย่อยปลาได้รวดเร็วมากนะครับ ภายใน 2 เดือนเนี่ย กิดก้างปลาชิ้นใหญ่ๆเนี่ย บี้ไปเลยนะครับ คือนิ่มไปเลยนะครับ ตัวนี้เราก็ ตักด้านบนนะครับ ออกไปทิ้งก่อน <coughs> การเอาไปทิ้งนะครับ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องทิ้งไหนนะครับ ต้นกอกล้วยต้นไม้ต้นใหญ่ไปใส่ไว้รอบๆขอบไปนะครับ ห่างโคนมานิดหน่อยนะครับ เอาไปยายไว้นะครับ หรือต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ ที่คุณผู้ชมมีอยู่ในบ้าน <coughs> โอ้ยขออภัยคุณผู้ชม เอาไปเทไว้แล้วเอาฟางคลุมนะครับ ก็ ช่วยทำให้ พืชใหญ่ๆโตได้นะครับ แต่ว่าถ้าไปใช้กับพืชผักต้นเล็กๆเนี่ย มันของมันเนี่ยเยอะเกินไปมันจะไปจับปากใบพืชทำให้มันตายนะครับ แล้วก็มันจะไปติดในอุปกรณ์ของคุณผู้ชมต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตักออกไปก่อนนะครับ คุณผู้ชมจะตักในฤดูหนาวก็ได้ ซึ่งมันจะเป็นไข่แข็งๆแบบนี้ หรือคุณผู้ชมจะค่อยๆช้อนออกเรื่อยๆนะครับ อาจจะช้อนอาทิตย์นี้ครั้งหนึ่งคนๆให้มันขึ้นมาใหม่ช้อนอีกช้อนอีกนะครับ 3-4 ครั้งนะครับ มันก็จะหมดไป แต่อันนี้จะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่า เราไม่ได้ใช้กากน้ำตาล น้ำมันนะครับ ที่ลอยขึ้นมามันจะลอยขึ้นมาง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูถังที่ ใช้แล้วกันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้ถังที่ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมซูมลงไปให้คุณผู้ชมเห็นก่อนนะครับ เชื้อราก็เดินดีนะครับ อันนี้ ผมจะใช้อยู่2ถังถังนั้นนะครับกับถังนี้นะครับ จะสลับกันนะครับ พอมันหมดไปแล้วรอบนึงนะครับ อันนี้เนื่องจากเราหมักไปเข้มข้นนะครับ เราจะเอา ตัวกากมันอยู่ในนี้นะครับ เรากรองเอาแต่น้ำไป เราจะเอาตัว จุลินทรีย์คัดสายพันธุ์นะครับ มาเติมลงอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้อีกเดือน2เดือนเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้ย่อยสารอาหารที่เหลืออยู่ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราหมักไว้ในอัตราส่วนจริงๆอ่ะ เราจะหมัก1:3ของถัง แต่เนี้ยเราใช้เกือบเต็มถังคือ2:3ในถังนะครับ เราก็ใช้2ครั้งเอานะครับ กากที่เหลือก็ไปทำเหมือนเดิมนะครับ ส่วนถังนี้นะครับ เป็นถังที่ใช้อยู่นะครับ ก็ มีน้ำที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ มีตัวที่กรองนะครับ อาจจะมีหนอนบ้างนะครับ เล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ อันนี้หมัก 2-3 เดือนแล้ว ก็เราทดลองสูตรนี้กันมานานนะครับ ก็ ผลปรากฏว่าใช้ได้ดีนะครับ ไม่ต้องใช้เวลานานนะครับ ไม่ต้องใช้เวลานาน ไม่ต้อง เสียเวลาในการหมักนาน ครับ เพื่อไม่เสียเวลาในการหมักนาน คุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่ หรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มทำเกษตร ก็จะสามารถหมักได้นะครับ ก็ 3 เดือนก็สามารถนำมาใช้ได้โดยที่ธาตุอาหารก็ค่อนข้างครบนะครับ เพราะว่าจุดสำคัญของตัวจุลินทรีย์นี้คือการใช้จุลินทรีย์ สายพันธุ์ใหม่คัดสายพันธุ์เนี่ยลงไปเร่งการย่อยนะครับ จะทำให้ย่นเวลาได้นะครับ แล้วก็ไม่ใช้ กากน้ำตาลซึ่ง มันมีสารทาซึ่งต้องใช้เวลาย่อยนานนะครับก็ จะทำให้ย่อยไวนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ที่เห็น ขาวนี้ก็คือฮิวมัสนะครับอยู่ด้านบนก่อนนำมาใช้เราก็จะขยายเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะขยายด้วย ความเข้มข้นมันเยอะเราจะต้องขยาย อัตราส่วนที่เยอะกว่านะครับยกตัวอย่างเช่น อาหารจุลินทรีย์1ส่วน นะครับ อาหารไอตัวหัวเชื้อ1ส่วนนะครับอาหารจุลินทรีย์เนี่ย ก็จะเป็น5ส่วน6ส่วนนะครับแล้วแต่ว่าเราเข้มข้นแค่ไหนนะครับ ก็อันนี้ก็ แล้วแต่แต่ละคนว่าหมักไว้เท่าไหร่นะครับแต่โดยปกติจะเป็น1:3 1:4นะครับแต่ของเราจะเป็น1:5 1:6เพราะว่าหัวเชื้อมันเข้มข้นมากนะครับก็ต้องขยาย ให้มันเจือจางลงมานะครับมันก็จะประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย เร่งความสมบูรณ์ของพืชได้ดีมากผมนำไปใช้กับกระบองเพชรนะครับ ติดดอกดีมากคุณผู้ชมนะครับแต่ไม่ใช่ว่าติดดอกอย่างเดียวนะไม่ใช่ไปบังคับติดดอกนะครับไม่ได้ไปทำให้แกนนะแต่ว่าสารอาหารเยอะจนเขาแข็งแรงจนกระทั่งติดดอกนะครับก็เลยรู้สึกว่าสูตรนี้โอเคมากผมจะใช้สูตรนี้ฉีดกระบองเพชรผมตลอดนะครับ ก็ โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับ
ว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมนะครับหลายๆท่านนะครับแล้วก็หายจากการนำคลิปไปนานเหลือเกินนะครับแล้วก็จะไปเริ่มแปลงใหม่ของ ที่ทำเป็นรูปแบบของโคกหนองนานะครับก็เผื่อใครหลายๆท่านที่ทำอยู่นะครับจะได้เห็นว่า เริ่มไปทำเนี่ยจะเอาอะไรไปใช้จะทำยังไงให้มี จุลินทรีย์มีน้ำหมักใช้ได้รวดเร็วนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำนะครับหรือว่าสนใจจะทำนะครับก็ ฝากไว้ก็คือเรื่องจุลินทรีย์ตัวที่เอาไว้เร่งย่อยสลายนะครับตัวนั้นจำเป็นจะต้องมีนะครับที่เหลือคุณผู้ชมก็หาได้ทั่วไปนะครับอันนั้นเอามาจากแลบนะครับถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับก็แต่ถ้าใครที่ดูแล้วเป็นประโยชน์หรือว่าอยากให้ทำอะไรเพิ่มก็เม้นไว้ด้านล่างนะครับผมวันนี้ผมเหม่งเกษตรกรนอนเวนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ